อันนี้เป็นตัวอย่างเกรด Premium ของร้าน Footlongshoes นะครับ ล็อตใหม่จะเข้าทั้งศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ อันนี้จะอยู่โซนชั้น 2 ของร้านครับผมยังจัดร้านไม่เสร็จเลยครับ ทางร้านจะเปิดให้คัดพร้อมกันเวลา 11 โมงตรงนะครับ เยอะครับ มีเยอะ เหมือนเดิมครับ ทางร้านเราจะเน้นจะเป็นพวกพื้นเดิมพื้นเต็มนะครับ จะไม่มีตัดส้นหรือเปลี่ยนพื้นมานะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่ครับพื้นเดิมหมดครับ มีสึกบ้างตามการใช้งานครับ นี่ก็เป็นรอยนิดนึงก็ยังสวยอยู่ครับโดยรวม นี่ครับมีค้าการหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ นี่ครับ Air Max นี่ก็พื้นเต็มครับ นี่ก็อันเดิมเลยครับ ดูจากขอบด้านข้างนะครับถ้าตัดส้นมาแปะส้นมาให้ดูจากขอบด้านข้างครับจะมีรอยต่ออยู่ครับ อันนี้ของเดิมครับ นี่ก็เป็นลายเดิมนะครับไม่ได้กรีดเพิ่มครับลองเช็คกับทางเว็บของ Nike เขาได้ครับ ถ้าการแกะลายจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเดี๋ยวจะไว้แนะนำในบทความแล้วกันครับ นี่ครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับจะลำลองสปอร์ตก็มีหมดครับ นี่ครับเดิมครับ ไม่ต้องมีแปะพื้นอะไรทั้งสิ้นครับ ดูจากขอบด้านข้างครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ อันนี้สวยครับนี่สวยมาก พื้นยังดีอยู่เลยครับ เกรดรองเท้าจะแนะนำว่าให้ดูที่พื้นเป็นหลักนะครับ บางทีเป็นพวก Nike Adidas ก็จริงครับไซส์ใหญ่ข้างบนสวยพลิกพื้นมานี่โอ้โหตัดส้นแปะพื้นเละเทะครับเสียราคานะครับ อย่าคิดว่ารองเท้ามือสองจะต้องเป็น Nike Adidas อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ คนซื้อเขาพลิกพื้นอย่าลืมว่าของมือสองคือผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่าดูที่สภาพโดยรวมครับ พลิกพื้นมานี่ครับ เป็นขี้ดินนิดนึง ไม่ได้เป็นรู แกะออกขี้ดินครับไม่ได้เป็นรูนะ สวยครับสภาพดีมากครับ รอบนี้หัวเชลเยอะอยู่ครับ ซุปเปอร์สตาร์ครับซุปเปอร์สตาร์ นี่ก็เป็นตัวอย่างเกรด Premium คร่าวๆนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 11 โมงตรงครับล็อตใหม่จะลงทั้ง3วันนะครับลงทั้ง3วันนะครับไม่ใช่ว่าลงวันศุกร์แล้ว ขายเสาร์อาทิตย์เลยไม่ใช่นะครับมีทั้งศุกร์แล้วก็เข้าเสาร์แล้วก็เข้าอาทิตย์ครับ3วันครับ พวกหนังลำลองก็มีคะบ้างครับ ครับผมแล้วพบกันครับร้าน Footlongshoes ครับสวัสดีครับ